เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอนชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World
เมียเอ็ม Global
Tower of Fantasy โยกัง Global เมียโฟ A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ
เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Doomsday Last Survivor นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนว sandbox เอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเปิดโหลดบน store ไทยด้วยนะ ตัวเกมเนี่ยมาพร้อมกับภาษาไทยด้วยนะครับ ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจภาพสวยด้วยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของภาพตัวละครนะครับเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะตัวละครผู้หญิงน่ารักทีเดียวนะครับ ดูดิสะเบลหึ่มไหมทุกคน <laughs> อ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับ ยังมีหลากหลายตัวนะเห็นไหมฮะ มีเยอะเลยนะครับเนี่ย นี่ครับผมออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ นี่เลยเป็นไงฮะ นี่ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่สนใจนะ อันนี้เนี่ยผมจะเอาบรรยากาศตัวเกมแบบคร่าวๆในช่วงเริ่มต้นมาให้ดูนะครับ
誓いはいつか果たされるはず。
ก็ตามนั้นนะครับ ใครอยากเล่นก็โหลดได้เลยนะฮะนี่เห็นไหมตัวละครโคตรเยอะเลยนะครับผม
有时会突然。
นี่เน้นที่ตัวละครผู้
We almost lost this area.
หญิงเป็นหลักนะครับ <laughs>
We need to take everything.
โอเคนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะทีนี้เนี่ยกลับมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ มันจะเป็นแนวแบบว่าให้เรามาทำการก่อสร้างแล้วก็ฟื้นฟูนู่นนี่นั่นนะครับ สังเกตว่าจะมีซอมบี้อยู่พื้นที่ด้านนอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเล่นไปอีกสักพักนึงเนี่ย มันน่าจะมีการปลดล็อกอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมมันจะเป็นแบบออนไลน์นะเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะครับ มันจะมีการพิมพ์พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะสามารถเนี่ยครับแปลภาษาได้เห็นไหมฮะ มันจะกดแปลได้เลยครับผม ถ้าเราอ่านไม่ออกอะไรเงี้ยก็กดแปลตรงนี้ได้นะครับ แค่นั้นนะ ก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นคนต่างประเทศนะครับ ถ้าเกิดเรารู้จักเขาอะไรเงี้ยมาคุยกัน เราพิมพ์ภาษาไทยไป เขาพิมพ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรมานะครับ เราก็สามารถแปลได้ ส่วนเขาก็สามารถแปลได้เช่นเดียวกันนะครับผม ต่างคนต่างสามารถแปลได้ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะสามารถก่อสร้างแล้วก็ฟื้นฟูอะไรพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการฟื้นฟูไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตัว quest เนี่ยมันจะมีให้เรามาฟื้นฟูอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวเกมนะครับ quest ตรงนี้มันจะมีให้เราทำเรื่อยๆนะครับ อย่างนั้นตรงนี้ก็กดเข้าไปนะครับ มันก็บอกว่าให้เรามาทำการตรวจสอบตรงนี้นะครับ ก็กดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นการแบบว่าไปทำการสู้กับพวกซอมบี้ต่างๆที่มาบุกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับลองกดไปดูแล้วกันนะ นี่ครับผมลองไปสู้กับซอมบี้นะครับในส่วนของการต่อสู้ก็ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรนะครับนี่ฮะมันจะพาเราเข้ามาแบบนี้เลยแล้วก็อาจจะมีเดินสำรวจนิดๆหน่อยๆนะครับผมมีในเรื่องแบบนี้ให้เราได้ดูด้วยนะซึ่งพอมันเป็นภาษาไทยแล้วมันก็แบบอ่านเข้าใจง่ายนะครับเข้าใจเลยนะครับว่ามันคืออะไรยังไงนี่เป็นซอมบี้เรียบร้อยครับวันนี้ นะครับ อุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยกลายร่างหรือเปล่าอ่ะ ผมว่าน่าจะกลายร่างแน่เลยว่ะ นี่ฮะ อุ้ยไม่ได้กลายร่างอ๋อแต่มีซอมบี้ตัวอื่นมาอีกเพียบเลย นี่ครับผม แล้วก็มาแล้วฮะ พื้นที่ด้านในเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เมืองของเรานั่นแหละนะครับวันนี้เราออกมาสำรวจด้านนอกไงสังเกตนะครับว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะครับผมโอเคครับมาเราต้องมาสำรวจแล้วนะครับนี่ซอมบี้มาแล้ว แต่ละตัวนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับมันจะวางเป็นแบบสิ่งกีดขวางแบบนี้ด้วยได้นะเนี่ยป้องกันซอมบี้ไม่ให้เข้ามานะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเนี่ยโยนแบบนี้ไปครับอุ้มนี่ฮะ เป็นการช็อตเป็นการช็อต ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็นการแบบยิงแบบนี้ครับเนี่ยยิงปืนอย่างนี้เลยนะครับแต่อันนี้มันไม่น่าจะโดนซอมบี้นะเพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ในรัศมี นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นการชาร์จนะครับพอชาร์จมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ skill ได้นะครับซึ่งสังเกตเห็นว่า skill แต่ละอันเนี่ยมันจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับเป็น point เนาะตรงนี้นะครับมันจะสัมพันธ์กันนะครับผมคือมาเล่นไม่ได้ยากอะนะครับแต่จากที่ผมเล่นมานะตอนนี้เนี่ยก็ ยังไม่ได้เห็นนะว่าจะมี auto นะครับแต่คิดว่าน่าจะมีเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะมีในส่วนของเนี่ยครับตรงคูณ1มาละนะครับคูณ1คูณ2อะไรเงี้ยนะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกแค่นั้นเองเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องบังซอมบี้มาก่อน นี่จัดไปเพื่อน อุ้ม โอเคสวยงามอันนี้ด้วยปุ้มนี่แน่โอเค มันมี2 wave แล้วเนี่ยด่านเนี้ย เอาละฮะ มาอุ้ยเสร็จแล้วอ๋อ โอเคแสดงว่า wave เมื่อกี้ผมสู้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้พอเราต่อสู้เสร็จนะครับเนี่ยก็กดรับ quest ตรงนี้ได้เลยนะครับรับของ รางวัลไป
Someone saw this zombie man.
มันก็จะปลดล็อก quest ไปเรื่อยครับ มีเนื้อเรื่องอะไรต่างๆ
Don't worry.
เข้ามาเรื่อยๆ
We'll make sure we're strong enough to handle anything.
นะฮะ ต่อไปก็บอกว่าเพิ่มในส่วนของพลังฮีโร่นะครับ เลเวลฮีโร่2ตัวเป็นเลเวล6อ่ะโอเคนะครับนี่ก็
Cherish the present, partner.
กดบวกตรงนี้นะก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมันจะมีให้เรามาอัพอยู่นะครับแล้วก็เลือกได้ถ้าเรามีของนะกดเพิ่มไปได้เลยครับ นี่ปึ๊บเพิ่มอีก ให้เป็นเลเวล6นะครับตัวต่อไปนี่ตัวนี้ครับ กดบวกเข้ามาแล้วก็เพิ่มเลยฮะ
The world will be okay again, right?
นี่ครับผม อุ้ยอันนี้ไม่ได้แล้วว่ะ น่าจะใช้อันนี้ได้นะ แต่ไม่น่าพอนะครับดูแล้วนี่ไม่พอนะฮะดังนั้นถ้าเกิดไม่พอเราก็ต้องไปหามานะครับให้มันผ่านโอ้ยนี่ไงผ่านแล้วนี่ว่าอ๋อผมมีตัวเลเวล6ตัวหนึ่งแล้วนะครับโอเค แล้วก็อัพเมื่อกี้ไปเลเวล6เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับทีนี้ในส่วนของพื้นที่การก่อสร้างตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดมาได้ด้วยนะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่เห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้ครับก็กดเข้ามาแล้วก็ทำการเพิ่มเลเวลได้ครับเนี่ยกดเพิ่มเลเวลไปเห็นไหม ก็รอให้มันเพิ่มเลเวลเสร็จนะครับมันก็จะแบบได้เลเวลที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับผม นี่ เรียบร้อยปึ๊บเสร็จสิ้นพลังต่อสู้เยอะเลยนะนี่ครับผมสามารถมาฝึกนะครับทหารอะไรต่างๆได้เห็นไหม แต่ว่าแนะนำว่าอย่าเพิ่งมาฝึกเลยนะครับเดี๋ยวรอให้แบบตัวเกมมันสอนก็ได้นะครับอุ้ยแต่มันเข้ามาแล้วมันก็สอนเลยนี่หว่าอ่ะงั้นก็ฝึกเลยแล้วกันนะครับเนี่ยก็รอเวลาครับหรือว่าเราอยากจะรวดเร็วแล้วก็ทำการเร่งความเร็วก็ได้นะนี่ฮะถ้าเรามีของเร่งความเร็วแล้วก็เร่งได้เลยนะครับแค่นั้นนะอันนี้ก็อัพหน่อยแล้วกันโรงพยาบาลนะครับ นี่เรียบร้อยประมาณนี้ก็บอกว่าต่อไปป่าแห่งความมืดครับไหนดูดิ อ๋อตรงนี้ครับนี่เอารถตรงนี้ออกไปครับผมไปแล้วครับไปสำรวจนี่ครับมาลองไปดูอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าเกมเนี้ยเขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะใครที่แบบชอบเล่น เกมแนวแบบซอมบี้อะไร
I wouldn't enter the forest at night if I were you.
เงี้ย นะครับน่าจะตอบโจทย์กัน
Now get a move on
นะครับ ผม นี่มีในเรื่องให้เราดูนะ
and talk to Laurent.
ค่อนข้างโอเคเลยอะ นี่มาแล้วครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้คนตายหมดเลยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เราจะต้องมาทำการวิ่งสำรวจเองนะเนี่ยครับ มาแล้วครับผม โอเค จัดไปครับสู้โอ้ยังเร่งความเร็วไม่ได้ว่ะเดี๋ยววางก่อน นี่โอ้ซอมบี้มาเยอะเลยว่ะจัดไปเพื่อนนี่แน่เข้ามาเลย โอเค โยนอย่างเดียวตอนนี้ วางต่ออุ้ยไอตัวนี้มันกระโดดข้ามได้นี่หว่า นี่ไอตัวเนี้ย อุ้ยมากันเยอะเกิน จัดไปเพื่อน ตูม อุ้ยมาข้างหลังด้วยนี่หว่า <laughs> งานเข้าแล้วเว้ยเฮ้ย บังหน่อยบังหน่อยบังข้างหลังหน่อยนี่แน่ โอเคโอ้โหมันมาเยอะขนาดนี้ไหวหรือเปล่า วัยรุ่นไหวไหมยิงดิเพื่อนยิง โอเค ยังได้อยู่ บอสยังไม่มาหรือเปล่าวะเนี่ย เอาแล้วครับ โอเค Energy ไม่พออ่ะยังได้อยู่ครับตัวนี้เรียบร้อย ผ่านนะครับผมไม่มีบอสว่ะนะครับไปต่อได้ครับผมสำรวจเสร็จแล้วตรงนี้ นี่นั่นมันเสียงอะไรโอเคฮะมาต่อครับผม โอ้นี่เลย มันขนของมาด้วยจะได้ของหรือเปล่าวะไอ้ตัวนี้ โอ้ มาครับนี่บอส โอ้โหมีลูกน้องเป็นซอมบี้ว่ะ
You fools. You followed us.
ใช่ป่ะ หรือว่าเรามาคุยกับเขาวะ
Get up if you don't want to die here.
ต้องสู้ไหมเนี่ย
Ezra.
น่าจะไม่ต้องสู้หรือเปล่าโอเค ไปต่อครับผมเขาสามารถจับซอมบี้มาเป็นทาสได้เหลือเชื่อจริงๆ เฮ้ยเหมือนตัวละครใหม่เหรอ คิดว่าอย่างนั้นนะ หรือไม่ก็เป็นการโฆษณาอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ครับนี่เอาซอมบี้มาเป็นทาสแล้วก็มาสู้เลย <laughs> เขาท่า จัดไป ยิงมันไปนี่แน่โอเค เอาซอมบี้ที่เป็นทาสครับออกไปสู้ครับซอมบี้กับซอมบี้ เอาเรื่องฮะเอาเรื่อง มาข้างหลังต้องกั้นข้างหลังด้วยว่ะ โอเคครับแต่ Energy ผมว่าแบบมันสร้างช้าแล้วเนี่ยจริงๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาแล้วเริ่มมาแล้วเรื่อยๆ จัดไปเพื่อน บูมโอ้โหบุกขนาดนี้จะไหวหรือเปล่าเพื่อน ไม่น่าไหว ยิงมันไป ตูมไม่พอว่ะ ตัวละครผมตายแน่เลยดูหน้าทางแล้วมันมาขนาดนี้ โอ้โห งานงอกแล้วฮะ เออ ไม่รอดไม่รอด ตายไปแล้วหนึ่งใช่ไหมตายไปแล้วด้วย <laughs> ยังไงเพื่อนตีแน่อีกนิดเดียว แต่เพื่อนเราตายนะครับผมเรียบร้อยเสร็จแล้ว อ่ะบรรยากาศนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้แหละผมว่ามันดีนะเรียบร้อยแล้วครับป่าแห่งความมืดเนี่ยเขาผ่าน
There's a zombie leader near your shelter.
quest ในส่วนของกาชาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยกดเข้ามาตรงค้นหานะแล้วก็มากดตรงนี้ครับเนี่ยค้นหาเข้ามา มันจะมีให้เราหาแบบฟรีๆอยู่ครับเนี่ยก็กดค้นหาได้เห็นไหมปึ๊บรอสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวก็มาละ นี่ครับผม หาของหาตัวละครนะครับนี่ครับประมาณนี้แล้วก็ได้มาแล้วแต่ว่าเป็นตัวระดับ common เฉยๆ ประมาณนี้นะครับส่วนต่อมาก็อันนี้ครับน่าจะเป็นแบบการค้นหาที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นการค้นหาขั้นสูงนะก็ลองดูแล้วกันนี่ครับไปแล้วครับปึ๊บ มา ได้ตัวดีๆหรือเปล่าปึ๊บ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 อุ้ยไม่ได้เลยว่ะ โอเคครับถ้าเกิดอยากจะค้นหาอีกนะครับเนี่ยก็กดเข้ามาดูแล้วเขาก็จะบอกว่าให้เรามาทำการซื้อครับผมกดเข้ามาดูเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่ามันจะต้องซื้ออะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็สายเติมก็จัดไปนะครับถ้าเกิดอยากได้ตัวละครดีๆนะก็จัดไปได้เลยครับทุกคนนะฮะ ส่วนต่อมาก็ตัวเกมเนี่ยนะครับมันจะมีระบบ VIP นะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบ VIP ก็ข้ามไปนะครับเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะบอกอยู่นะครับว่า VIP เนี่ย มันได้อะไรมาบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมเขาจะมีแจก VIP ด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะอย่างผมเนี่ยมีเป็น VIP 2 นะครับนะตอนนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่แจกนะส่วนพื้นที่พวกนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ครับเรากดรับได้เห็นไหม แล้วก็เนี่ยทหารที่เราสร้างมาเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับก็เรียบร้อยอันนี้ซองจดหมายมีของอะไรมาแจกป่ะอ๋ออันนี้บอกให้เราไปนะครับทำการสำรวจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันนะในส่วนของตัวเกมนะครับใครสนใจก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับผมว่าเกมเขาทำออกมาดีนะ น่าสนใจทีเดียวนะครับใครที่ชอบแนวซอมบี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับโดยเฉพาะ ตัวละครนะครับที่เขาออกแบบมานะครับเรียกว่าค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับพวกกราฟิกภาพตัวละครทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะเนี่ยเห็นปะ นะครับผมยังไงก็คลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับผมไว้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับผม
Lacking, but I'll do my best.